รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมครูจิมมี่ถกลพัฒน์ ลัดดาสิริพรกับรายการกศน.ออนไลน์ชุด ก้าวสู่ความสำเร็จด้วยพลังตัวเลขนะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่2แล้วเนาะเราจะเข้าไปสู่เนื้อหาการเรียนกันละนะครับของพลังตัวเลขว่าพลังตัวเลขมีความมหัศจรรย์อย่างไรกับชีวิตเราอันนี้จะเริ่มเข้มข้นขึ้นกว่า คราวที่แล้วแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วเรา interview กันไปแล้วนะครับเราบอกถึงว่า guideline ไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเข้าไปสู่เนื้อหาแบบจริงๆกัน เรามาเริ่มเรียนกันที่นี้ใครจะรู้สึกใจร้อนอยากจะทำนายเบอร์หรือว่าอยากจะรู้ว่าเบอร์ที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะก็ ครูก็ให้เข้าไปในเว็บไซต์ Super Number นะครับ www.supernumber.co.th นะครับก็กรอกข้อมูลเบอร์ตัวเองไปนะครับแล้วก็กดวิเคราะห์เบอร์ก็จะขึ้นมาเป็นคร่าวๆก่อนถ้าใครใจร้อนก็เข้าไปทำนายเบอร์ก่อนเปอร์เซ็นต์ของความแม่นยำในเว็บไซต์นี้บอกได้เลยว่าต้องลอง ฮะเพราะว่า 90% แน่นอนอันนี้คือ จากการสถิติเราเก็บมานานมากก่อนที่เว็บไซต์นี้จะทำนายเบอร์ได้อย่างจริงๆเนี่ยเราใช้เวลาการทำเว็บไซต์นี้นานมากโดยเฉพาะเรื่องของ ข้อความหรือข้อมูลที่มันถูกต้องจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเห็นถึงมหัศจรรย์ของพลังตัวเลขจริงๆว่า เฮ้ยแม่งมันแม่นอย่างนี้จริงๆต้องลองเข้าไปดูถ้าใครใจร้อนยังเรียนไม่สามารถวิเคราะห์ได้ตัวเองก่อนเนี่ยใจร้อนก็เข้าไปทำนายเบอร์ของตัวเองได้ในเว็บไซต์นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ทีนี้ในคราวที่แล้วที่ ครูบอกไว้นะครับว่าเรามาทบทวนความรู้กันนิดนึงในคราวที่แล้วว่า สิ่งที่คนจะต้องเรียนรู้นะครับ ก่อนการที่จะทำนายเบอร์วิเคราะห์เบอร์หรือว่าคัดสรรเบอร์ให้คนนะครับต้องมีอะไรบ้างอันนี้จริงๆทิ้งการบ้านไว้ด้วยนะครับก็คือนะฮะ5ข้อที่ต้องรู้ก่อนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ นะครับคราวที่แล้วเราก็ให้การบ้านไว้แล้วว่า อายุ เพศอาชีพประวัติเบอร์ที่ใช้มานานที่สุดแล้วก็เบอร์ปัจจุบัน นะครับ อายุเพศอาชีพประวัติเบอร์ที่นานที่สุด แล้วก็เบอร์ปัจจุบัน ประวัติเบอร์ที่ใช้นานที่สุดมันคือตัวตนของเรามากที่สุด มันเปรียบเสมือนแบบใกล้เคียงกับดวงหลักของเราจริงๆนะฮะอันนี้คือสำคัญมากแต่ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ดูที่เบอร์ปัจจุบันก็ได้ นะครับมันก็จะมีเงาสะท้อนของความเป็นตัวตนของเขาอยู่หรือสิ่งที่เขาได้เจออยู่หรือสิ่งที่เขาเคยเจอมา เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้นะครับเราก็มาทบทวนกันนิดนึงว่า5อย่างนี้ต้องรู้นะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาอย่างจริงจังก็คือพลังตัวเลขสู่พลังดวงดาวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าก่อนของเรานะฮะเก่งมากและอาจารย์ฉลาดมากเปรียบเทียบลักษณะของดวงดาวแทนด้วยตัวเลขนะครับว่าดวงดาวดวงอะไรแทนด้วยตัวเลขอะไร เราจะมาดูกันว่า แต่ละดวงดาว เป็นยังไง นะครับจริงๆดวงดาวนะครับหมุนอยู่รอบเรา ถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกลก็ตามแต่มีอิทธิพลที่ทำต่อโลกของเราและต่อมนุษย์ทุกคน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าแต่ละดวงดาวการแปลความหมายตัวเลขกับดวงดาวเราจะแปลความหมายตัวเลขนั้นอย่างไร นะครับ ดาราศาสตร์โหราศาสตร์เป็นอะไรที่ทับซ้อนกันอยู่ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือดวงดาวแต่ละดวงมีอิทธิพลต่อชีวิตเราจริงๆนะครับอันนี้ต้องกราบ ระลึกรู้บุญคุณของครูบาอาจารย์ในอดีตที่ท่านสั่งสมประสบการณ์ข้อมูล จนต่อยอดมาถึงณปัจจุบัน นะครับเรามาดูกันว่าแต่ละตัวเลขแทนดวงดาวอะไรบ้าง เลขแรกเลยนะครับคือเลข0นะฮะ นะครับเลข0แทนด้วยดาวมฤตยู นะฮะ อันนี้บอกไว้เลยว่ามฤตยูคู่กับอะไรก็ไม่ดีหมายถึงว่าเลข0ไปเจอกับอะไรก็ไม่ดี ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ดีเนี่ย มัน ไม่ดียังไง ส่วนมากจะไม่ดีแต่มีบางอาชีพที่ดีนะ เพราะว่าอย่างตัวอย่างเช่นหมอดู หมอผี ควรจะต้องมีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์ ก็จะส่งผลต่อความลี้ลับหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีอะไรที่ดีซ่อนอยู่ในดาวมฤตยู แต่ส่วนมากอย่าไปมีมันเลยเพราะอาชีพทั่วไปก็ไม่ได้ว่าเราจะเป็นหมอผีหรือหมอดูกัน นะครับหรือไม่เลขศูนย์ไปคู่กับบางเลข ก็ควรจะมีอยู่ในอาชีพบางอาชีพเช่น พนักงานสอบสวนสืบสวนตำรวจที่เป็นสอบสวนสืบสวนก็ควรจะมีเลขศูนย์แต่เลขศูนย์จะคู่กับอะไรเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับทีนี้เรามาดูเลขศูนย์เลขศูนย์เนี่ย แทนด้วย ดาว แทนถึงความลึกลับความเหนื่อยนะครับภูตผีปีศาจก็ได้ นะฮะโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ความมืดก็ได้ นะฮะอันนี้คือเลขศูนย์นะครับ เลขแรกที่เราจะเรียนกันคือเลขศูนย์เลขศูนย์แทนด้วยดาวมฤตยู บอกเลยว่าเลขนี้คือบอกเลยว่าเป็นลบแล้วกันเพราะว่า อะไรไปคู่กับอะไรก็จะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นความลึกลับก็ได้ ความมืดก็ได้โรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ความทุกข์ทรมานก็ได้หรือสิ่งลึกลับมองไม่เห็นก็ได้ภูตผีปีศาจก็คือเลขศูนย์นะฮะ เลขต่อไปเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเนี่ยแทนด้วยดาวอาทิตย์ นะครับดาวอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่ง นะครับการแปลความหมายของดาวอาทิตย์ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าดวงอาทิตย์เนี่ยครับเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขหนึ่ง จะแทนอะไรครับแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุด ในระบบสุริยะจักรวาลขนาดเราอยู่ไกลกับดวงอาทิตย์มากขนาดนี้กลางวันเราก็ยังร้อนมากเลยยิ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรประมาณ20กว่าองศาเนี่ยโหร้อนมากเพราะดวงอาทิตย์เนี่ยตรงมาที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขหนึ่งแทน ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์หมายถึงความร้อนแรงนะครับคนที่มีเลขหนึ่งอยู่ในเบอร์เยอะๆ ก็จะบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ ความเย่อหยิ่งจองหอง นะครับความฉลาด นะฮะความถือยศถืออย่าง นะครับความบ้าอำนาจก็ได้ ความใจร้อน นะครับมุทะลุดุดันนะครับ เลขหนึ่งเป็นตัวแทนของอะไรครับตัวแทนของผู้ชายหรือผู้นำ นะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งของเลขหนึ่งจะแทนอะไรจะแทนพลังงานก็ได้ จะแทนไฟฟ้าก็ได้ จะแทนแสงสว่างก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเคยประสบการณ์ของการทำนายเบอร์คนเนี่ยครับเข้ามาคนที่มีตัวเลขเช่นลงท้ายด้วย1111อย่างเงี้ยครับเป็นเลขตองหรือเลขเรียงแล้วลงท้ายแบบ1111มีเลขหนึ่งอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มากๆเนี่ยบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ดื้อ นะครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ฉลาดแต่บางทีขาดความเฉลียวและเป็นคนโมโหง่ายคือหัวร้อนเร็ว นะฮะนี่คืออิทธิพลของเลขหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเลขศูนย์นะครับแทนดาวมฤตยูคือความไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเลขหนึ่งแทนถึงดาวอาทิตย์ นะครับแทนถึงผู้นำความเย่อหยิ่งจองหองผู้ชายความแข็งแกร่งก็ได้ นะครับ นะฮะนี่คือตัวแทนของเลข1มาดูเลขต่อไปครับเลข2นะครับเลข2เนี่ยแทนดาวจันทร์ นะครับ ถ้าเราคิดถึงพระจันทร์เราจะคิดถึงอะไรเราจะคิดถึงความอ่อนโยนอ่อนไหว นะครับความสวยงามก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลความหมายของดาวจันทร์แทนด้วยเลข2นะครับดาวจันทร์แทนด้วยเลข2หมายถึงอะไรได้บ้างหมายถึงความอ่อนโยนความอ่อนหวานนะครับความช่างฝันจินตนาการ ศิลปะ นะครับการมองโลกในแง่ดี นะครับเป็นตัวแทนของน้ำก็ได้หรือความสวยงามก็ได้ แต่คนที่มีตัวเลข2อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เยอะเช่นยิ่งลงท้ายด้วย2นะครับเช่นลงท้ายด้วย2 2 2หรือลงท้ายด้วย2เนี่ย จะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่าย เป็นคนที่เวลามีอะไรคำพูดของคนที่ไม่ดีมันจะฝังอยู่ในใจมาก นะครับแล้วถ้าเกิดว่าในเบอร์โทรศัพท์มือถือใครที่มีลงท้ายด้วยเลข2เยอะๆต้องระวังโรคซึมเศร้า นะครับเพราะว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟง่าย ก็บอกแล้วว่าเลข2มันแทนด้วยดาว จันทร์ดาวจันทร์คือความอ่อนไหวความอ่อนโยนความสุนทรี นะครับเดี๋ยวเราในบทต่อไปเราก็จะมาดูว่าเลข2คู่กับเลขอะไรเราจะดี นะฮะมาดูต่อไปครับเลข3นะครับ เลข3หมายถึงดาวอังคาร นะครับดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของนักรบ นะครับ ดาวอังคารเป็นดาวของนักรบอยู่แล้ว นะครับ ดาวอังคารบ่งบอกถึงความเป็นผู้ชายก็ได้ นะครับ เลข1กับเลข3จะมีความทับซ้อนกันอยู่คือความแข็ง นะฮะคือความเป็นผู้ชายนะครับความใจร้อนความเอาใจใจตัวเองแต่เลข3จะเอาใจใจตัวเองมากกว่าเลข1แต่ก็ไวกว่าเลข1แต่จัดอยู่ในความร้อนแรงเหมือนกัน แต่ในทางโหราศาสตร์1กับ3เป็นคู่ศัตรูกันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มี1กับ3จะใจร้อนมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลข3ดาวอังคารแทนอะไรครับแทนนักรบนะครับแทนความรุนแรงก็ได้การต่อสู้ก็ได้แทนสงครามก็ได้นะครับแทนการแข่งขันก็ได้นะฮะ นะครับหรือเป็นตัวแทนของโลหะหรือของมีคมก็ได้ อย่าง ปืนมีดหรืออะไรที่เป็นโลหะอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของเลข3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข3เนี่ยบอกแล้วว่ามีความไว มีความเร็วเพราะเป็นนักรบนักรบจะเฉื่อยช้าไม่ถนัดถนีไม่ได้ต้องเร็วนะฮะมันเลข3จะแทนถึงความเร็วความแรงนะครับ ทีนี้เลข3จะไปคู่กับเลขอะไรดีเดี๋ยวไปเรียนในบท ต่อไปนะฮะมาพูดถึงเลข4ครับเลข4แทนด้วยดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นดาวการสื่อสาร นะฮะการพูดการสื่อสารนะครับดาวพุธจะแทนอะไรบ้าง แทนการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะครับข้อมูลข่าวสาร นะครับหนังสือหรือตำราก็คือเลข4คือดาวพุธ นะฮะ หรือ อย่างปัจจุบันเนี่ยเราขาดไม่ได้เลย Facebook Instagram ก็แทนด้วยเลข4ฮะเพราะมันคือการสื่อสารการเข้าถึงการมีข้อมูลที่ถ่ายกัน นี่คือเลข4คือดาวพุธ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเลข4ก็จะเป็นตัวแทนของการสื่อสาร communication หนังสือตำรา นะครับต่างๆอย่างหนึ่งตอนเช้าเรารับหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ก็คือเลข4เพราะหนังสือพิมพ์คือถ่ายทอดสิ่งต่างๆมาให้เราข้อมูลต่างๆมาให้เรานะครับ communication ทั้งหมดก็คือเลข4คือดาวพุธ นะครับต่อมาครับ เลข5เลข5คือเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสในดวงดาวในระบบโหราศาสตร์ทั้งหมดดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ เพราะว่าเป็นดาวของครูทุกๆดวงดาว ต้องไหว้ดาวพฤหัสหมดนะครับในระบบโหราศาสตร์ดวงดาวทุกดวงจะมีเทวดาประจำดวงดาวทุกดวง ซึ่งเทวดาประจำดวงดาวทุกดวง เป็นลูกศิษย์ของ ดาวพฤหัสหมดคือเลข5เพราะฉะนั้นเนี่ยเลข5เนี่ยแทนครูบาอาจารย์หรือนะครับเลข5แทนสติปัญญาก็ได้ แทนความรู้ก็ได้ แทนการศึกษาก็ได้ นะครับแทนคุณธรรมจริยธรรมความคิดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของนักปราชญ์หรือผู้รู้ก็ได้อย่าง สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนหรือกศน.ก็แทนด้วยเลข5เพราะว่าเป็นองค์กรที่ให้ความรู้คน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข5ก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสแทนถึงปัญญาความรู้การศึกษาคุณธรรมจริยธรรม นะครับความคิดความฉลาดก็ได้แต่ในถ้าเกิดว่าในเบอร์โทรศัพท์ของใครเนี่ยมีเลข5มากคือมีเลข5หลายๆตัว ก็จะทำให้เฉื่อยชาได้คือคิดแต่ไม่ทำ ไม่กล้าที่จะลงมือทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัดส่วนตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยควรจะมีตัวเลข หลากหลายครับไม่ใช่เป็นตัวเลขซ้ำๆกันเพื่อจะใช้อิทธิพลของพลังของตัวเลขในแต่ละดวงในแต่ดวงดาวแต่ละดวงมาช่วยเรา นะครับเอามาดูตัวเลขต่อไป ตัวเลขต่อไปคือเลข6เลข6คือดาวศุกร์ นะครับ ถ้าคิดถึงดาวศุกร์คิดถึงความรื่นเริงครับความสำราญ ความสุข ความหลั่นล้า นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข6จะเป็นตัวแทนของอะไรฮะเป็นของศิลปะความงาม กิเลสทั้งหมดฮะคือเลข6นะฮะความสบายนะครับความเป็นตัวของตัวเองศิลปะก็ได้การร้องเพลงก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเลข6เนี่ยครับ ตัวเป็นตัวแทนของดาวศุกร์นะครับกิเลสสุขทั้งหมดคือเลข6กินกามเกียรติคือเลข6นะฮะยกตัวอย่าง อิทธิพลของเลข6ที่ชัดเจนมากนะครับอย่างรหัสประเทศของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเป็นตัวแทนของรหัส66นะครับ66แสดงว่าหลั่นล้าเพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าคนไทยเป็นคนรื่นเริงเครียดอะไรได้ไม่นาน แล้วก็คนไทยเนี่ยใน12เดือนของเราเนี่ยจะมีงานรื่นเริงทุกเดือนเลยมีประเพณีของความรื่นเริงทุกเดือนแม้กระทั่งงานศพคนไทยยังรื่นเริงเลย ยังต้องมีมหรสพของงานศพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออิทธิพลของเลข6เพราะว่ารหัสประเทศของเราเนี่ยเป็นรหัสประเทศ66 66แปลว่าหลั่นล้าเพราะฉะนั้นอิทธิพลของเลข6มันทำให้คนไทยทำไมฮะหลั่นล้าทั้งประเทศคือไม่เครียดอะไรกับมันไม่นาน นี่คือ อิทธิพลของเลข66ที่มีผลต่อประเทศเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข6แทนด้วยดาวศุกร์ ดาวศุกร์หมายถึงกิเลสสุขทั้งหมด กินกามเกียรติ เงินทองก็เลข6เพราะฉะนั้นคนที่มีเลข6อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มากๆก็จะเป็นคนติดสุขฮะ นะครับเป็นคนติดสุขหรือเลข6มีอยู่เลข6อยู่มากๆต้องระวังอ้วนง่าย หรือเป็นโรคเบาหวาน อันนี้ต้องระวังนะครับต่อไปฮะเลข7นะครับเลข7เป็นตัวแทนของดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความหนักความเหนื่อยความอดทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลข7เนี่ยครับจะบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงความหนักความยากความใหญ่ ความอึดอดทนนะครับ นะฮะความแข็งแกร่งก็ได้ ถ้าเราไปอ่อนนุชเราไปเจอกองขยะในอ่อนนุชนะครับกองขยะใหญ่ๆนั่นคือเลข7นะเป็นตัวแทนของเลข7เลข7นี่ความใหญ่ความหนักความเหนื่อยความยากความเน่าเหม็นก็ได้แทนตัวเลข7นะครับเลข7แทนดาวเสาร์ซึ่งเลข7จะคู่กับเลขอะไรได้น้อยมากในทางโหราศาสตร์เลข7คู่กับตัวเลขได้แค่2ตัวเลขเท่านั้นคือเลข8กับเลข9คู่กับเลขอื่นไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเลข7คือดาวเสาร์ความใหญ่ความหนักความเหนื่อยความยาก อะไรยากๆต้องเลข7แต่เลข7จะแฝงอะไรฮะแฝงไปด้วยวิริยะก็คือความเพียรเพราะฉะนั้นคนที่มีเลข7เยอะๆก็จะเป็นคนที่อึดอดทนสูงมีวิริยะมากๆนะครับมาดูเลข8ฮะ นะฮะเลข8เนี่ยแทนดาวราหูนะครับ ดาวราหูก็คือการมัวเมาลุ่มหลงใจนักเลง ทีนี้ เลข8เนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึงเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นคนที่ ออกแนว dark หน่อย นะฮะนะครับอย่างเช่นว่าคนที่มีเลข8อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มากๆเนี่ยบางคนก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ติดเหล้า หรือไปติดการพนันก็ได้ นะฮะนี่คืออิทธิพลของเลข8แต่เลข8เนี่ยจะเป็นเลขที่รู้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีเลข8อยู่ในเบอร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งหรือรู้เล่ห์เหลี่ยมของคน แล้วก็เป็นคนที่ใจใหญ่เพราะว่าในทาง ถ้าเราไปดูในวรรณคดีหรือว่าในทางประวัติต่างๆเนี่ยเลข8คือดาวราหูราหูนี่เป็นยักษ์ ยักษ์ที่แอบไปกินน้ำอมฤตตอนที่เขากวนเกษียรสมุทร ราหูก็ไปแอบกินน้ำอมฤต พอกินน้ำอมฤตก็ฆ่าไม่ตายนะครับแล้วก็มีฤทธิ์มาก พระนารายณ์ก็ต้องฟางจักรมาตัดครึ่งหนึ่งมันพระราหูก็จะมีแค่ท่อนเดียว เพราะพระจันทร์กับพระอาทิตย์ไปบอกไปฟ้อง เพราะนั้นพระราหูก็เลยมาอมพระจันทร์กับพระอาทิตย์แก้แค้น อะไรอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นเนี่ยพระราหูเนี่ยครับคือเลข8เนี่ยเป็นแทนดวงดาวเป็นยักษ์ถูกไหมฮะเพราะนั้นก็จะคนที่มีเลข8อยู่จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย นะฮะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโห อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ มาดูต่อไปครับเลข9เลข9คือแทนดาวพระเกต นะครับพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับหมายถึงเทวดาก็ได้นะฮะ คนที่มีเลข9เนี่ยจะแทนตัวแทนด้วย เทวดาก็ได้นะครับ ทีนี้เรามารู้ว่าเทวดาเนี่ยทุกคน เกรงเทวดาทุกคนกลัวเทวดาทุกคนเคารพเทวดาแต่ เทวดาไม่มีตัวตนนะฮะ มีแต่รูปเคารพเฉยๆเพราะฉะนั้นคนที่มีเลข9เยอะๆอยู่ในเบอร์ก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มีโลกส่วนตัวสูง นะครับงั้นเลข9เนี่ยจะเป็นสื่อไปถึงเรื่องของวิญญาณก็ได้ อย่างพอเลข9ไปเจอกับเลข5คือเอาดาวพระเกตไปเจอกับดาวพฤหัสคนที่มี9559อยู่ในเบอร์มักจะสนใจในเรื่องของธรรมะหรือชอบบริจาคทาน นะครับถ้าอย่างเลข9เนี่ยฮะเลข9คือดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเทวดา ไปเจอกับเลข4คือการสื่อสารเพราะฉะนั้นคนที่มี9449อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก็จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์คือการอ้อนวอนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดาเพราะฉะนั้นคนที่มี9449ก็จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์หรือเป็นคนที่ชอบอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ตัวเลข0ถึง9แทนดวงดาว เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ0ถึง9เลข0คือแทนดาว มฤตยูแทนดาวมฤตยูนะครับเลข1คือแทนดาวอาทิตย์ เลข2คือแทนดาวจันทร์เลข3คือแทนดาวอังคารเลข4คือแทนดาวพุธเลข5คือแทนดาวพฤหัสเลข6คือแทนดาว ศุกร์ เลข7คือแทนดาวเสาร์ เลข8คือแทนดาวราหูเลข9คือแทนดาวพระเกตุทีนี้พอมารู้จักตัวเลขทั้ง0ถึง9แล้วเราจะแบ่งกลุ่มของตัวเลข ทั้ง0ถึง9เนี่ยออกเป็น2กลุ่มนะฮะ กลุ่มหนึ่งเรียกว่าสุภเคราะห์กลุ่มหนึ่งเรียกว่าบาปเคราะห์นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าคำว่าสุภะสุภะแปลว่าดีงามนะครับเพราะฉะนั้นดาวดีงามในกลุ่มดาวศุภเคราะห์มีเลขอะไรบ้างมีเลข1นะครับเลข2เลข4เลข5เลข6แล้วก็เลข9นะครับย้ำอีกทีนะฮะ ดาวดีงามคือดาวศุภเคราะห์จะแบ่งมีเลขอะไรบ้างฮะมีเลข1มีเลข2มีเลข4มีเลข5มีเลข6แล้วก็มีเลข9นะครับส่วนกลุ่มดาวบาปเคราะห์มีอะไรบ้าง มีเลข0มีเลข1มีเลข3มีเลข7แล้วก็มีเลข8ทีนี้1เนี่ยครับเลข1เนี่ย เป็นได้ทั้งบาปเคราะห์แล้วก็ศุภเคราะห์ นะครับเป็นได้ทั้งบาปเคราะห์แล้วก็ศุภเคราะห์เหยียบ2ขา นี่คนที่มีกลุ่มดาวศุภเคราะห์พอเราฟังชื่อเราก็อยากจะมีกลุ่มดาวศุภเคราะห์อยู่ในมืออยู่ในเบอร์เราใช่ไหมครับเพราะว่าผมเป็นดาวดีงามนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มของดาวศุภเคราะห์ทั้งหมดเลย อยู่ในเบอร์เรามันจะแฝงไปด้วยความขี้เกียจครับ รักสบายไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจอะไรนี่คือข้อเสียของกลุ่มดาวศุภเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวางเบอร์บางคนเนี่ยชอบเอากลุ่มดาวศุภเคราะห์ให้กับคน ก็ play safe ไว้คือกันไว้ว่าอย่างน้อยเขาก็มีชีวิตที่สุขสบายแต่ มันจะไม่มีแรงบันดาลใจหรือมันจะ ค่อนข้างขี้เกียจ นะฮะอันนี้คือข้อเสียของกลุ่มดาวศุภเคราะห์ ส่วนดาวบาปเคราะห์ครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าดาวบาปเคราะห์ก็คือความหนักความเหนื่อยความยากความอึดอดทนความใจร้อนมุทะลุดุดัน แต่ทำไมครับดาวบาปเคราะห์ก็แฝงไปด้วยอะไรฮะ แฝงไปด้วยวิริยะคือความเพียรความอึดอดทนการลุยการไม่กลัวเหนื่อย นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือตัวเลข0ถึง9นะครับเราจะแบ่งตัวเลขออกเป็น2กลุ่ม นะครับกลุ่มหนึ่งเรียกว่าบาปเคราะห์กลุ่มหนึ่งเรียกว่าศุภเคราะห์นะครับตัวเลขบาปเคราะห์มีอะไรบ้างมีเลข0เลข1เลข3เลข7เลข8ตัวเลขศุภเคราะห์มีอะไรบ้างมีเลข1มีเลข2มีเลข4มีเลข5มีเลข6แล้วก็มีเลข9 1คือตัวเลข1เป็นได้ทั้งบาปเคราะห์แล้วก็ ศุภเคราะห์นะครับทีนี้อ่ะ ก่อนทิ้งท้ายกันเราจะจบ ในสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็มีการบ้านให้นิดหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนตัวเลข0ถึง9มาว่าตัวเลข0แทนอะไร แปลความหมายยังไง นะครับหมายถึงอะไรตัวเลข1ตัวเลข2ตัวเลข3ตัวเลข4ตัวเลข5ตัวเลข6ตัวเลข7ตัวเลข8ตัวเลข9แทนการความหมายอะไรอย่างไรบ้างก็ขอให้ไปดู เรียนรู้กันแล้วก็ไปทบทวนด้วยนะครับแล้วก็ลองเขียนดูซิว่าถ้าพูดถึงเลข3จะนึกถึงอะไรจะนึกถึงดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวที่อะไรครับ หมายถึงดาวอังคารหมายถึงนักรบนักรบหมายถึงอะไรหมายถึงผู้ชายหมายถึงความเร็วความ ต่อการต่อสู้นะครับหรือหมายถึงโลหะหรือหมายถึงของแหลมก็ได้หรืออาวุธก็ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องไปทบทวนที่ครูสอนมานะครับแล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ ลงไปใน LINE แอดนะครับ LINE แอด Super Number นะครับใส่แอดข้างหน้านะฮะแอดแล้วก็ Super Number นะครับเข้าไปถามคำถามกับคุณครูได้เดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบ นะฮะหรือถ้าคนไม่งั้นก็เข้าไปสื่อสารกับครูได้ในเพจของครูเอง ชื่อเพจ Super Number 915 นะครับ หรือจะเข้าไปวิเคราะห์เบอร์ใน www.supernumber.co.th ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสวัสดีครับ